ต้นนี้ค่ะ
มีปัญหาติดกัน3ต้น
มีปัญหาก็คือ ยางจะออกแค่หัวกับท้าย แล้วเราก็พักไว้ 2 ปีค่ะ 2 ปีที่ผ่านมาเราก็ มาเปิด ข้างบนนี้ค่ะ เปิดหน้าสูง แต่พอได้ใช้ MAX4 ฝาแดงอย่างเดียวนะคะ ใช้ทาหน้ายางที่เคยมีปัญหาค่ะ ทาไว้ ทิ้งไว้2 วัน แล้วก็ กลับมากรีดใหม่ ก็รู้สึกว่าท่อยางก็จะเยอะขึ้น น้ำยางก็ไหลดีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะคือน้ำยางที่ได้ 2 มีดเองค่ะ เต็มกระโปงเลยค่ะ